อ่ามาพี่น้องเดี๋ยวเวลาเสียบ เสียบแรกเป็นซุปหางงู งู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 
แซ่บที่บอกห้างคนของมัน
เสียบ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 คุณตาเป็นคนเฮ็ดให้กิน ซุปหางงัว อืม เสียงเอฟเฟกต์ ครับ เอาอีกละ ผักกาดหินอีกละอือหืออือหืออือหือ
ประกาศที่ต้องกินกับมันต้มหัวง่วงต้ม
นะ อืมตำส้มบักหุ่ง
อืมขมขมขม
นี่ ห่อกับตำส้มบักหุ่ง มือบดีก็กิน อ่ะอืม อืม อืมอะไรอ่ะอืมอืม อืม ไข่ตอนเหรอ
สตอจะตดเหม็น
กินจะหักอืม
ไปไปแปรงฟันรีบไปขี้ล่ะ
ไม่เอาไม่พูดแบบนี้นะคะ เพราะว่านอนจากอันดามันอันดามันจะได้กินแม่คนเดียว
ยูไปนอนข้างล่างแหละ
แม่ปุ้งปุ้งแต่อันดามันคนเดียว แต่เวลาพูดขึ้นมาเนี่ย อันดามันหันหน้าหนี อืม
ตาไปไว้เด้อ
อีแม่โคกหัว
บอกใครมากินอีกเนี่ยบอกใครมากินอีก
อาจจะเป็นนอนแล้ว
บอกคุณยายสุดตลาด แม่เอาอีกแล้วนะบอก
แม่เอาอีกแล้วนะ
อืมอืม
เรื่องนั่งเด้อเวียอยู่นี่เด้อ
จ้ะ ไม่เอาอีกแล้วนะส้มตำอ่ะ อืมบ้องเป็นยังพี่น้องนัดกินส้มตำเท่านี้กินเขาว่าค่อยได้ กินส้มตำ กับน้ำลำไย เมื่อวานนี้วันก่อนป๋องหนึ่งวันนี้กินขวดเดียวเอง อืม เอาอีจะแซ่บเนี่ยโอ้มันมันหินหินนะมันแบบว่าเราต้องกินกับแบบ กินกับผักอื่นมาแซ่บเนี่ยมันแบบขมขมแบบหินขึ้นดัง
กล้าไม่อยากไม่อยากบ้า
อืม อืมอืม อืม
จะตักให้
อืม ไม่ต้องไม่ต้องอืม ใจดีเลยนะ
ต่อ
ไม่มาจุ่ม นอนไหนจุ่ม นอนไหนโยคุโย คุเหมียวคุปู คุเปียว เปียวอยู่ของผู้เดียว มันแตกน้ำกันเด้อนะ ใช่ไหม อะไรอ่ะ แม่ก้อย แม่ก้อยไม่ตายเพื่อนแม่ เชิญแซ่บนะอ๋อ อร่อยเลย แซ่บเลย ได้กูแค่นี้ตอนแรก เข่าน้อยเดียวจะกินบะเบิดเนี่ย ทับพี่เดียว
ช้อนมาเนี่ย
อืมยากไหม ไม่ ใครมาขี่รถมายังทันเด้อ อ้าว ใครมาเอ่ย